Got, got on my got, got on my leather jacket thriller. The show ain't nothing iller. Man, I'm a lady killer. If I want her, I'ma steal her. I promise I can make her fly away like caterpillars. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
เนยเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นฝนอะหยิบหนังสือออกไปจากห้องสมุดด้วย
จริงอะงั้นเดี๋ยวเราไปบอกฝนกันทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ มุกฝนอยู่นั่นไงไปบอกฝนกันเถอะ
นี่แหละ
ฝน แกไปเอาหนังสือในห้องสมุดออกมาได้ยังไง รู้ไหมว่ามันเป็นของมหาลัยอะ
ไม่คือมันเป็นหนังสือเล่มเดียวที่เหลืออยู่แล้วอะแล้วเราต้องใช้มันทำรายงานส่งพรุ่งนี้เราก็เลยคิดว่าจะยืมก่อนแล้วค่อยเอามาคืนทีหลังก็ได้นี่
เฮ้อแต่ฝนไม่ได้ยืมแบบถูกขั้นตอนไง มันก็เท่ากับฝนกำลังจะขโมยนะรู้ตัวหรือเปล่า
ไม่นะเราไม่ได้ตั้งใจขโมยจริงๆเราแค่จะยืมหนังสือเล่มนี้มาทำงานให้เสร็จทันเวลาเฉยๆอะ
ก็แล้วทำไมไม่บอกอาจารย์เขาล่ะ
เอาแหละเอาแหละเรื่องเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วต่อไปเราจะเอาไงกันดีล่ะ
ก็เรากลัวเรากลัวอาจารย์รู้เรื่องแล้วแล้วเราจะถูกไล่ออกอะ
สมควรแหละโทษฐานที่ไม่บอกใครเขาอะ
ใจเย็นๆสิมุกแต่สิ่งที่ฝนทำก็เข้าข่ายลักทรัพย์นะแต่ถ้าฝนสำนึกผิดและเอาของไปคืนโดยเร็วมันอาจจะเบาลงนะ
มีอะไรกันรึเปล่าจ๊ะ เสียงดังกันเชียว
อาจารย์วีคะ พอดีฝนเขาหยิบหนังสือจากห้องสมุดไปโดยไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนค่ะ
ฝน เดี๋ยวมาคุยกับอาจารย์ที่ห้องอาจารย์หน่อยนะ
ได้ค่ะ
ฝนบอกอาจารย์มาตามตรงเถอะจ้ะ ทำไมถึงทำแบบนี้ คือหนูจำเป็นต้องใช้หนังสือเล่มนี้ทำรายงานเพื่อส่งในรายวิชาพรุ่งนี้จริงๆค่ะ แต่หนูหาเล่มอื่นไม่เจอแล้ว และเห็นว่ามีเล่มนี้วางอยู่ หนูก็เลยหยิบมาโดยไม่ได้แจ้งค่ะ หนูว่าหนูจะกลับไปบอกเขาที่หลังค่ะ หนูผิดไปแล้วจริงๆค่ะอาจารย์ หนูขอโทษ
เข้าใจจ้ะ แต่รู้ไหมว่าการกระทำแบบนี้เข้าข่ายเป็นความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบสี่ ที่ระบุว่าผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์นะจ๊ะ
ทุจริตคืออะไรเหรอคะอาจารย์
ทุจริตในที่นี้หมายถึงการที่หนูเอาของของคนอื่นไปโดยมีไปโดยมีเจตนาที่จะไม่คืน อย่างที่หนูคิดว่ายืมก่อนแล้วค่อยไปแจ้งทีหลัง มันก็ยังมีความคลุมเครืออยู่
หนูผิดไปแล้วค่ะอาจารย์
ขออนุญาตค่ะอาจารย์
อาจารย์คะฝนอยู่กับอาจารย์ใช่ไหมคะ
เข้ามาสิ อาจารย์ว่าเรามาคุยกันต่อหน้าทุกคนดีกว่า เธอสองคนคิดว่าการที่กระทำของฝนเป็นการลักทรัพย์ไหมจ๊ะ
แต่หนูคิดว่ามันไม่น่าจะถึงขั้นนั้นหรอกนะคะ เพราะฝนก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาหนังสือของห้องสมุดไปเป็นของตัวเองนะคะ
แต่หนูว่ายังไงเขาก็ทำผิดอยู่ดีแหละค่ะเพราะเขาไม่ได้ทำตามทุกขั้นตอนของห้องสมุดอะค่ะ
ถูกต้องจ้ะ ในกรณีนี้แม้จะมีเจตนาที่จะคืน แต่การเอาทรัพย์สินไปโดยไม่ได้รับอนุญาตและเจ้าของไม่ทราบก็ยังคงเป็นการกระทำผิดอยู่ดี เรื่องนี้ยังดีที่พวกเรายังหาเจอและทรัพย์สินยังอยู่ครบ แต่ถ้าสมมุติว่าฝนไม่เจอหนังสือเล่มนี้อีกแล้ว และห้องสมุดต้องแจ้งความจะเกิดอะไรขึ้น
อืมแล้วอย่างนี้ฝนเขาจะต้องติดคุกไหมคะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเสมอไปจ้ะ กฎหมายมีหลายระดับ การลักทรัพย์ที่มีมูลค่าเล็กน้อยและผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความ อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดอันยอมความได้ ซึ่งหมายถึงคู่กรณีสามารถตกลงกันได้โดยไม่ต้องขึ้นศาล อย่างไรก็ตามหนังสือของห้องสมุดเป็นทรัพย์สินของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นส่วนรวมและมีมูลค่าสูง การกระทำของฝนจึงถือว่าผิดจ้ะ
แล้วมีทางออกไหมคะ แล้วทางออกทำยังไงได้บ้างคะ
ฝนต้องสำนึกผิดและนำหนังสือไปคืนที่ห้องสมุดด้วยตัวเอง และทำเรื่องขอโทษอย่างเป็นทางการพร้อมกับรับโทษตามระเบียบของมหาวิทยาลัย ซึ่งอาจารย์จะช่วยพูดกับเจ้าหน้าที่ที่ห้องสมุดให้ และหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนให้กับทุกๆคน ว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆที่คิดว่าไม่มีอะไรอาจนำไปสู่เรื่องใหญ่ได้เสมอ
ค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูจะเอาหนังสือไปคืนที่ห้องสมุดและรับผิดชอบทุกอย่างค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่ให้ความช่วยเหลือหนูทุกอย่าง
ยินดีจ้ะเราทุกคนมีโอกาสที่จะทำผิดพลาด แต่การยอมรับผิดและแก้ไขต่างหากคือสิ่งสำคัญจ้ะ
แค่หนังสือเล่มเดียวทำให้เรื่องใหญ่โตขนาดนี้เลยเราต้องรีบเอาไปคืนแล้วแหละ
หนูมีอะไรเหรอจ๊ะ
คือหนูอยากจะมาขอโทษกับทางเจ้าหน้าที่ของห้องสมุดค่ะ คือหนูหยิบหนังสือออกไปโดยที่ไม่ได้บอกเจ้าหน้าที่ แล้วก็ไม่ได้ทำเรื่องใดๆเลยค่ะแต่หนูเอามาคืนแล้วนะคะ
โอเคค่ะไม่เป็นไรนะจ๊ะทีหลังอย่าทำอีกนะจ๊ะ
หนูต้องขอโทษ หนูต้องขอโทษจริงๆค่ะ